สวัสดีครับ วันนี้ก็พามาดูห้องที่พิเศษมากๆนะครับ วันนี้ผมอยู่ที่โครงการ BEATNIQ นะ BEATNIQ ก็อยู่บนเส้นสุขุมวิทเลยนะฮะใกล้ บี ที เอส ทองหล่อนะ วันนี้พามาดูห้องที่บอกว่าพิเศษมากๆนะฮะเพราะว่าห้องนี้เป็นห้องแบบ Duplex นะครับเป็นห้อง Duplex สองห้องนอนสองห้องน้ำนะพื้นที่ทั้งหมดประมาณ เก้าสิบหก ตารางเมตรนะก็เป็นห้องที่แบบอยู่แล้วเหมือน feeling เหมือนอยู่อารมณ์บ้านเลยนะวันนี้เดี๋ยวพามาทัวร์กันนะห้องใหม่ นะครับน่าอยู่มาก ตรงนี้ที่ผมยืนอยู่นะก็เป็นโซน living นะฮะโซน living เนี่ยความโดดเด่นของเขาก็คือเขาได้เป็นเพดานสูงเลยนะเพดานตรงเนี้ยสูงทั้งหมดเกือบหกเมตรนะครับแล้วก็ด้านบนเนี่ยเราก็จะมีแขวนโคมไฟนะแล้วตัวตัวกระจกเนี่ยก็จะเป็นกระจกแบบเต็ม ชั้นขึ้นไปเลยนะแสงธรรมชาติมันก็เข้ามาอยู่ตรงนี้เหมือนอยู่ในโถงของบ้าน นะครับก็ เวลาเรา spend time ในคอนโดเนี่ยผมมักจะเลือกคอนโดที่มี living ที่ใหญ่ๆว้าวๆเนี่ยเข้ามาแล้วมันรู้สึกรู้สึกดีนะครับโอเค ถัดมานะครับโซนที่เป็นโซนเด่นก็คือโซน living ใช่ไหมโซน living เนี่ยไฮไลท์ของมันก็คือผนัง นะครับตรงผนังทีวีตรงนี้นะครับผนังทีวีเนี่ยเขาก็มีการแต่งให้แบบกรุนะอย่างฝั่งนี้เป็นกรุกระจกเงานะครับตรงนี้มีกระจกเงาเพื่อที่ว่ามันจะได้เดินแล้วมันรู้สึกว่าห้องมันกว้างขึ้นนะครับแล้วก็มีการกุ้นเส้นนะอย่างเนี้ยห้องเนี้ยเจ้าของเขาปล่อยเช่านะครับพอเขาปล่อยเช่าเนี่ยเออก็ต้องมีการเลือก material ที่มันเหมาะกับการเช่านะอย่างเช่นผนังเนี่ยก็เป็นทาสีนะอันนี้ก็จะทาสีออกเทาๆนิดนึงนะครับเพราะว่าทาสีเนี่ยเวลาคนเช่าอยู่ไปสะกิด สีมันซ่อมง่ายนะครับแล้วก็แต่ทาสีอย่างเดียวเนี่ยมันจะดูโล้นดู plain นะครับเขาก็จะมีการกุ้นเส้นนะอย่างเนี้ยก็มีเส้นแบบวิ่งขึ้นไปสุดถึงเพดานเลยนะเส้นก็สูงตามฝ้าเพดานเลยแล้วก็มีเส้นขวางด้วยนะครับมันก็จะทำให้มันดูมี shape ขึ้นนะครับแล้วก็ตู้ทีวีนะครับตู้ทีวีนะก็จะเป็นตู้ทีวีที่เป็นตู้ลอยนะครับตู้ลอยก็คือด้านล่างเนี่ยมันก็จะจะมีไฟซ่อนนะครับมันก็จะทำให้รู้สึกโปร่งขึ้นนะครับแล้ว top ตู้เนี่ยก็เป็นหินนะเป็นหินดำมาคิวน่านะก็วางแล้วก็จะมีความสวยงาม นะครับแล้วก็ไล่มานะฮะถัดมาก็จะมีตู้โชว์นะสุดสุดตรงตู้ทีวีเนี่ยก็จะเป็นตู้โชว์นะฮะตู้โชว์ก็จะเป็นแบบ Open Shelf นะครับแล้วก็จะมีไฟซ่อนด้านในด้วยนะครับเวลาวางของโชว์วางถ้วยรางวัลวางของสะสมอะไรเงี้ยมันก็จะมีความสวยงาม นะครับแล้วก็ด้านล่างเนี่ยก็จะมีบานปิดนะก็จะ บานปิดนะอย่างตู้ในนี้ทั้งหมดก็จะเป็น soft close นะครับ เนี่ย soft close นะครับก็ปิดแล้วก็ไม่มีเสียงตึงตังอะไรอย่างเงี้ยนะก็จะใช้งานง่าย นะครับถัดมานะครับก็จะเป็นโซนของตรงโซฟา นะครับก็จะมี โต๊ะ coffee table ก่อนนะฮะอย่างตัว coffee table เนี่ยผมก็จะใช้ หินนะครับก็จะมีการวางเป็นหินแล้วก็เป็นรูปไข่นะครับเพราะว่ามันจะได้เดินแล้วสะดวกนะเดินแล้วไม่ติด นะฮะ ถัดมาก็จะเป็นโซนของโซฟานะครับ อย่างโซฟาเนี่ย เราก็ จะเห็นได้ว่ามันเป็นโซฟาผ้านะ โซฟานี่ยาวประมาณ สอง เมตรกว่าเลยนะ เป็นโซฟาผ้าแล้วก็ด้วยความที่ห้องนี้โซฟามันต้องโชว์แบบ สามร้อยหกสิบ องศา เพราะว่าเราเดินรอบได้หมดนะ ดังนั้นตัวโซฟาเนี่ยตัวเบาะที่นั่งเนี่ยมันจะเป็นผ้าใช่ไหม แต่ว่าตัวด้านข้างกับด้านหลังเนี่ยมันจะหุ้มเป็นหนังนะครับ มันก็จะเป็นดีไซน์ที่ทำให้เวลาเราเดินดูแล้วเนี่ยมันสวย แล้วก็มันเป็น material สองอย่างมีหนังเทียมนะ หนังเทียมก็สีออก เบจเบจเข้มๆนิดนึง แล้วก็ตัวผ้าก็ออกสีอ่อนกว่า มันก็ดูเป็น two-tone ด้วย นะครับ แล้วก็โซฟาเนี่ยเราได้เป็นตัว L นะ ก็คือเวลานั่งเนี่ยก็จะนั่งสามารถเหยียดขาไปทางนี้ได้ นะครับ ก็เหมาะกับพื้นที่ในส่วนของทีวีพอดี นะ ถัดมานะครับ ด้านหลังที่ผมยืนอยู่ตรงนี้ก็จะเป็นโซนโต๊ะกินข้าวนะฮะ อย่างโต๊ะกินข้าวเนี่ยห้องนี้เราก็วางออกมาเป็นสี่ที่นั่งนะครับ โต๊ะกินข้าวเนี่ยก็เลือกใช้โต๊ะหินอ่อนนะฮะ นี่ก็เป็นหินอ่อนชื่ออาราเบสคาโตนะครับ ก็เป็นโต๊ะหินอ่อนเนี่ยเราก็วางชิดกับผนังนะครับ เพราะว่าตัวห้อง living เนี่ยถึงแม้ว่าโถงมันจะสูงเนี่ยแต่ว่าหน้ากว้างมันอาจจะไม่ได้เยอะมากนะครับ ดังนั้นเนี่ย เราถ้าเราวางเฟอร์นิเจอร์ชิดฝั่งหนึ่งเนี่ยมันก็จะเปิดพื้นที่ทางเดินตรงกลางเนี่ยให้มันกว้างขึ้นนะครับ มันก็เป็น trick ในการออกแบบนิดนึงนะครับ แต่ว่าอย่างโต๊ะเนี่ยก็มีการวางชิดนะครับ แล้วขาโต๊ะเนี่ยเราก็มีการเล่นเป็นแบบไม้ซี่ๆเป็น เป็นดีไซน์นิดนึงนะครับให้มันดูเก๋นะ ให้ดูผนังมันไม่โล่งไปนะครับ แล้วก็ ตัวเก้าอี้นะ ตัวเก้าอี้ก็เป็นกำมะหยี่นะฮะ อันนี้ก็เป็นเก้าอี้แบบดูอ้วนๆนิดนึง ดูให้มัน full size แบบนั่งได้เต็มๆนะ เพราะว่าห้องนี้พื้นที่ เก้าสิบหก เนี่ยมันค่อนข้างใหญ่ นะครับ นั่งแล้วก็ค่อนข้างเต็ม แล้วก็ตัวเก้าอี้ก็จะมีแบบ shape แบบมีเว้านะฮะ ให้มันดู see-through ได้นะครับ แล้วนอกจากนี้นอกจากโซนโต๊ะกินข้าวเนี่ย ตรงข้างหลังเนี่ยเราก็แขวนพวกรูปแบบ abstract อะไรเท่ๆนะ แล้วก็มีการเพิ่มกระจกเงา อ่า ถ้าเพื่อนๆมองไปทางนู้นก็จะเห็นตัวผมอยู่นะฮะ ก็คือมันก็จะมีกระจกเงาเนี่ยเพิ่มทำให้พื้นที่ตรงนี้มันดูเหมือนมันกว้างขึ้น นะครับ กระจกเงามันก็มันก็ช่วยให้ให้ห้องมันดูโปร่งดูกว้างขึ้นนะ คอนโดพื้นที่อาจจะไม่ได้เยอะ แต่ถ้าเราวาง trick วางเฟอร์นิเจอร์ วางไฟ วางกระจกให้มันถูกที่เนี่ย มันก็จะดูสวยขึ้น นะครับ ถัดมานะครับ ถัดมาก็จะเป็นโซนครัวนะ เพราะว่าตรงนี้มันเป็น Open Plan ก็คือ Living Dining แล้วก็ครัวเนี่ยอยู่ต่อกันฮะ ครัวเป็นส่วนที่โครงการเขาให้มานะ อย่าง BEATNIQ เนี่ยก็ถือว่าเป็นคอนโดระดับ Super Luxury นะฮะ ก็จะมีครัวที่เขาให้มาค่อนข้างครบนะฮะ อย่างเช่นพวกแบบ ตู้เย็นอะไรเงี้ยก็จะเป็นแบบ built-in มาให้นะฮะแล้วก็ชุดครัวพวกหน้าบานต่างๆ อันนี้ก็จะเป็น high gloss นะมีที่เก็บของเยอะเลยนะครับเขาก็จะมีทำที่เก็บของทิ้งไว้ให้เยอะหลายจุดนะครับแล้วก็มี built-in พวกอย่างมีเตาอบ มีเตาไมโครเวฟของเอ่อ Kuppersbusch ให้นะก็เป็นสเปคที่ระดับค่อนข้างสุดเหมือนกัน นะโอเค ถัดมานะครับอ๋อลืมบอกตรงนี้อย่างตรงเนี้ย มันก็จะเป็นตู้รองเท้าด้วยนะ เห็นทางเข้ามานี่ประตูใช่ไหมเข้ามา มีหน้าบานกระจกเงาดูตัวเองก่อนออกจากบ้าน แล้วก็เป็นตู้รองเท้านะก็เก็บรองเท้าได้นะ ก็เป็นรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะฮะตรงนี้ที่ทาง เอส ซี เขาจัดมาให้นะแต่ว่าผมว่ามันก็ทำให้ห้องมันดูครบสมบูรณ์ขึ้น นะครับที่ชั้นหนึ่งนะนอกจากโซน living แล้วเนี่ยก็จะมีห้องนอนนะนี่เป็นห้องนอนหนึ่ง นะครับ ก็ถือว่าเป็น จริงๆต้องบอกว่าตรงนี้เป็น second bedroom นะฮะ second bedroom เนี่ยด้วยฟังก์ชันของมันเนี่ยก็คือเอาไว้นอนเลยแหละนะครับ ขนาดจริงๆก็ถือว่ากว้างนะ ขนาดนี้ก็เหมือนแบบเหมือนห้องนอนใหญ่ๆของพวกคอนโดแบบหนึ่งห้องนอนธรรมดาแล้วอันนี้ก็จะเป็นเตียงนะเตียงก็วางเตียงห้าฟุตได้นะนี่วางเตียง queen size ไว้ให้นะฮะแล้วก็ในส่วนของผนังนะผนังเราก็พยายามตกแต่ง นะครับ โดยห้องนี้ด้วยความที่มันเป็นงานเช่านะฮะดังนั้น วัสดุต่างๆ อาจจะไม่ได้ไปสุด คือไม่ได้ใช้หินอ่อนกรุผนังนะฮะแต่ว่าทางทางดีไซเนอร์เนี่ยก็มีการวางเป็นกระเบื้องนะครับ ถ้าเพื่อนๆดูเนี่ยก็จะเห็นว่าตรงนี้มันเป็นกระเบื้องลายหินอ่อน นะซึ่งกระเบื้องเนี่ยถ้าเราใช้ได้ถูกจุดนะมันก็ดูสวยดูแพงได้นะครับ อย่างเตียง ห้า ฟุตนะครับ ก็จะมีโต๊ะข้างเตียงสองฝั่งนะ อย่างโต๊ะข้างเตียงเราก็มีออกแบบเป็น top หินอ่อน มีมุมโค้งอะไรเงี้ยมันก็จะดูแล้วสบายใจเดินไปเดินมาได้ แล้วก็ผนังเนี่ยต้องบอกว่าในดีไซน์ของผนังเนี่ย คือเรามีการกรุผนังนะครับ เดิมเนี่ยปูนเนี่ยมันมันจะมาสุดประมาณตรงนี้นะครับ มันจะเป็นเสาที่มันหนาออกมานะครับ แล้วก็ ผนังมันก็จะหายวับเข้าไปเลยนะครับ มันก็จะมีการกรุผนังเพิ่มขึ้นมาเพื่อให้มันยก step นะ เราเห็นได้ว่าตรงนี้เป็น step หนาสุด แล้วก็ step เข้าไป แล้วก็ step เข้าไปอีกตรงกระจก นะครับเพราะว่าพอเรามี step ปุ๊บเนี่ยเราก็มีการซ่อนไฟ นะครับ มันก็จะดูผนังมันดูมี layer มีลูกเล่นนะ จริงๆแล้วมันคือตำหนิของห้องอ่ะพูดตามตรง เพราะว่าเสามันหนาอย่างเงี้ย แต่ว่าเราตำหนิของห้องเนี่ย มาปรับทำนิดนึงให้มันกลายเป็น layer ให้มันดูสวยขึ้น นะครับ อย่างริมหน้าต่างนะจริงๆก็เป็นกระจกเงาทองนะกระจกเงาทองก็ช่วยสะท้อนวิวด้านนอกให้มันเข้ามาในห้องนะก็จะดูสวยด้วย นะครับโอเค ในส่วนของตู้เสื้อผ้านะครับตู้เสื้อผ้าเนี่ยก็เป็นอันนี้เป็นชุดตู้เสื้อผ้าที่โครงการเขาให้มาอยู่แล้ว ก็จะเป็นหน้าบานสี กระจกชาดำนะผมว่ากระจกชาดำมันก็เข้ากับดีไซน์พวกคิ้วต่างๆที่เราวางไว้เป็นสีดำ นะครับก็ดูสวยดีนะครับแล้วก็อีกอย่างนึงที่ผมอยากจะให้ดูนะคอนโดที่มันดีเนี่ย มันดูที่กระจกนะอันนี้พูดตามตามตรงนะครับอย่างห้องเนี้ย กระจกเนี่ย สูงแบบจากพื้นถึงฝ้าเลยนะครับแล้วก็วิวห้องเนี้ยห้องนี้อยู่ชั้นสิบนิดๆนะครับก็จะเป็นวิวที่มองออกไปตรง บี ที เอส ข้างนอกนะก็เป็นวิวที่สวยนะมองออกไปตรงพร้อมพงษ์ตรงอโศกนะวิวค่อนข้างใช้ได้เลยนะครับแล้วพอมันกระจกใหญ่เนี่ยมันก็จะเปิดให้ห้องมันดูโปร่งดูโล่งขึ้น นะครับโอเคถัดมานะที่ชั้นหนึ่งมันจะมีฟังก์ชันอีก สองฟังก์ชันนะที่ยังไม่ได้พูดถึงนะฟังก์ชันแรกนะก็คือ ตรงนี้นะครับแยกมาเป็นห้องน้ำนะในส่วนของห้องน้ำนะก็จะเป็นห้องน้ำที่มี shower แล้วก็มีชักโครกด้วยนะครับเพราะว่ามันมีห้องนอนอยู่ตรงนี้นะครับก็อ่างล้างมือชักโครกนะแล้วตรง shower นะก็พื้นที่โอเคเลยพื้นที่ถือว่าใหญ่นะแล้วโครงการเขาบิวพวกตู้ที่มีแบบซ่อนไฟไว้ให้แล้วก็มีกระจกเงามันก็ยิ่งทำให้ห้องห้องน้ำมันดูใหญ่ดูสวยขึ้น นะ ถัดมานะครับก็จะเป็นโซนของห้องเก็บของอย่างที่เล่าไปว่าห้องนี้มันเป็น duplex ใช่ไหมครับพอมันเป็น duplex เนี่ย มันก็จะมี ห้องใต้บันไดอยู่นะห้องใต้บันไดเนี่ยมันก็จะมีพื้นที่ที่เราสามารถจะวางพวก washer dryer ได้นะแล้วก็มีแบบหม้อน้ำมีจริงมีของอะไรใหญ่ๆก็มาเก็บในห้องนี้ได้นะครับโอเคสำหรับชั้นหนึ่งนะก็ประมาณนี้เดี๋ยวผมพาไปดูชั้นสองอีกทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวตามขึ้นมาเลย ถัดมานะครับก็จะเป็นพื้นที่ของชั้นสองนะด้วยความที่มันเป็น duplex นะบันไดที่เดินมาก็ค่อนข้างจริงจัง แล้วก็จะมีประตู นะครับที่ออกไปที่ชั้นด้านนอกได้ด้วยนะนี่ก็ถือว่าเป็นชั้นสอง จริงจังนะไม่ใช่เหมือน loft เหมือนอะไรนะเข้ามานะชั้นสองทั้งหมดเนี่ยเขาจะอุทิศให้กับเป็น Master Bedroom เลย นะครับใน Master Bedroom เนี่ยโซนแรกที่จะมีเนี่ยก็คือจะเป็นโซนเก็บของนะครับตรงเนี้ย ทางเจ้าของก็จะทำเป็นโซนคล้ายๆแบบเป็นมินิบาร์เป็นอะไรเงี้ยวางของตกแต่งวางของโชว์วางหนังสือวางอะไรก็ได้นะแล้วก็ด้วยความที่มุมมันเป็นมุมเล็กๆนะ ก็จะมีการเพิ่มกระจกเงาแล้วก็เพิ่มไฟมันก็ทำให้มุมตรงเนี้ยมันดูโปร่งขึ้นนะครับแล้วก็ด้านล่างนะ ก็มีทำตู้เก็บของนะครับก็เก็บให้มันสุดไปได้เลยนะ อย่างพวกตู้ต่างๆนี่ก็เป็น top ก็เป็นหิน อาราเบสคาโต้นะก็เป็นดีไซน์หินที่เหมือนกับพวกโต๊ะกินข้าวด้านล่างนะครับส่วนตรงนี้มันเป็นหน้าต่างที่มองลงไปที่ที่บันไดนะก็มีการติดมูลี่ให้ นะครับ ถัดมาในส่วนของห้องนอนนะ ในส่วนของโซนนอนเนี่ยโซนนอนเนี่ยพื้นที่มันเยอะนะครับก็พยายามวางให้มันดู relax ดูหลวมๆนะอย่างห้องนี้ เตียงที่วางเนี่ยเป็นเตียง king size นะครับก็คือ คนมาเช่าหรือคนมาอยู่เนี่ยก็อยู่ได้แบบสบายๆชิลๆเลยนะครับแล้วก็ในส่วนของผนังต่างๆเนี่ยก็ยังเป็นงานทาสีอยู่นะครับแต่ว่าก็ถ้าเพื่อนๆจำด้านล่างได้เนี่ยผนังเนี่ยมันจะมาสุดแค่ตรงนี้เองเสา นะครับแล้วมันก็จะเป็นพื้นที่ที่ถัดเข้าไปนะอย่างตรงนี้เราก็มีการเล่นในส่วนของกรุผนังเพิ่มขึ้นมาเพื่อรักษาระนาบเดียวกันนะครับแล้วก็มีการใช้กระเบื้องอีกนั่นเองนะเป็นกระเบื้องลายหินอ่อนนะก็พยายามคุม cost แหละเพราะว่าจะติดเป็นหินอ่อนเลยมันก็ cost สูงก็เลยใช้กระเบื้องแต่ก็เลือกกระเบื้องให้มันดูสวย นะครับแล้วก็มีการเล่นพวกไฟซ่อนในหลืบนะค่อนข้างเยอะนะครับเนี่ยมีไฟซ่อนตรงกลางไฟซ่อนด้านข้างนะครับแล้วก็ ในส่วนของตู้หัวเตียงนะครับตู้หัวเตียงเนี่ยเนื่องจากพื้นที่ตรงนี้มันกว้าง นะครับเราก็ทำพื้นที่ตู้หัวเตียงให้มันกว้างออกมาด้วยนะแล้วก็มันมันมีการเข้ามุมเข้าไป นะครับตรงนี้ก็ทำตู้หัวเตียงแบบให้มันเข้ามุมได้ นะครับแล้วก็อย่างผนังตรงเนี้ย มันกรุขึ้นมาใหม่เนี่ยผมก็มีการซ่อนไฟด้วยนะให้มันดู ดูมีความหรูขึ้นนะแล้วก็มีกระจกเงานะอย่างกระจกเงาทองตรงนี้เป็นกระจกเงาทองก็ติดกับหน้าต่างเพราะว่าจะได้ให้มันส่อง เอ่อวิวหน้าต่างเข้ามาในห้องได้นะก็จะดูมีมิติมี layer นะครับแล้วก็พวกตู้หัวเตียงก็จะวาง top เป็น white เอ่อเป็น arabescato นะก็เป็น top หินที่ดูสวยนะครับแล้วก็อีกมุมหนึ่งที่น่ารักน่ารักนะถัดจากเตียงก็จะมีเหมือนเป็น armchair นะตรงนี้ก็เหมือนเป็นที่นั่งเล่นนะครับ เพราะว่ามันมันก็มีพื้นที่ให้ให้เรานั่ง relax นั่งอ่านหนังสือก่อนเข้าไปนอนได้อะไรเงี้ยแล้วก็มีโต๊ะข้าง นะครับตรงนี้ก็แล้วแต่ฟังก์ชันที่ที่คนอยากจะใช้นะ ส่วนกระจกนะฮะกระจกก็จะสเปคเหมือนกับห้องด้านล่างแหละนะครับอย่างที่บอก super luxury ก็ กระจกให้มันใหญ่นะอย่างอันนี้ก็กระจกทั้งกว้างทั้งสูงนะเป็นกระจกที่ว้าวดีแล้วก็ ห้องมันชั้นกลางๆก็จะเห็นถนนเห็นวิวเห็นอะไรผมว่ามันเป็นมุมที่ที่สวยระดับหนึ่งเลยนะครับ โอเคอ่ะถัดมานะในส่วนของตู้ทีวีนะฮะระยะปลายเตียงนี่แบบว่าเหลือเฟือมากเลยนะ นะจริงๆตรงนี้จะวางแบบเหมือน armchair เล็กๆอีกอันหนึ่งก็ได้นะครับแต่ว่าตู้ปลายเตียงนะเราก็ทำ ทำเป็นตู้เต็มนะครับอันนี้ก็เป็นตู้เต็มเก็บของได้เต็มแล้วก็มีชั้นวางด้านบนนะครับแล้วก็ในส่วนของตรงนี้นะครับโครงการเขามีทำม่านไว้ให้นะ เพราะมันจะเป็นมุม มุมหน้าต่างนะที่จะเอาแสงธรรมชาติเข้ามาแล้วก็มันจะมองลงไปที่ช่องด้านล่างได้ด้วยนะก็จะเป็น วิวแบบเก๋ๆนะมันเขาก็พยายามทำให้ชั้นสองเนี่ยห้องเนี่ยมันดู มันดูลิงก์กับ พื้นที่ทั้งหมดที่เหลือ นะครับเพราะว่าห้องมันจะได้ดูดูกว้างแล้วก็ดูมีแสงธรรมชาติเข้าได้หลายๆมุมนะฮะ ถัดมานะครับถัดมาก็จะเป็นโซนแต่งตัวแล้วห้องนี้จริงๆโซนตรงนี้มันเหมือนเป็น walk-in closet แล้วเพราะว่าเข้ามาด้านในเนี่ยก็จะเป็นตู้เสื้อผ้าทั้งนั้นเลยนะนี่ ตู้เสื้อผ้าเต็มไปหมดเลยนะก็จะเป็นตู้เก็บ เพชรพลอยเพชรนินจินดาแหวนเหวินอะไรเต็มไปหมดนะแล้วก็มี มีที่แขวนมีที่อะไรนะเขาก็ อันนี้เป็นสิ่งที่ทางโครงการเขาให้นะทาง เอส ซี Asset เขาให้มาก็ก็ถือว่าบิ้วมาให้เต็มแหละแล้วก็มีโต๊ะแต่งหน้าด้วยโต๊ะแต่งหน้าก็ขนาด กำลังดีนะมีที่เก็บกระเป๋าอยู่ด้านข้างนะก็เก็บกระเป๋าอะไรไว้โชว์ได้ นะครับ ถัดมาก็จะเป็นห้องน้ำนะห้องน้ำจริงก็เป็นอีกไฮไลท์หนึ่งของของโปรเจกต์นี้นะ ห้องน้ำเดินเข้ามาปุ๊บนะครับก็จะมีโซน ล้างมือนะแล้วโซนที่มันเจ๋งจริงก็คือ อ่างอาบน้ำนะครับ BEATNIQ เนี่ยโซนเนี้ยมันเป็นโซนสุขุมวิทนะโซนทองหล่อโซนพร้อมพงษ์เนี่ยมันก็คือคนญี่ปุ่นนะดังนั้น เพื่อออกแบบสนองนี้คนญี่ปุ่นเนี่ยก็วางเป็นอ่างอาบน้ำ full size เลยนะอันนี้ นอนสบายเลยแล้วก็มองไปด้านนอกนะมันก็จะเป็น วิวนะฮะเป็นเป็นหน้าต่างแล้วก็จะมองเห็นโคมไฟที่เราแขวนไว้ด้วย นะครับตรงนี้เขาก็เหมือน by design แหละมันก็ทำให้ฟังก์ชันอาบน้ำตรงนี้มันดูว้าวดีนะครับแล้วคนข้างล่างก็ไม่เห็นข้างบนนะไม่ต้องกลัวโป๊เพราะว่า มันส่องขึ้นมาไม่เห็นอยู่แล้วนะครับแล้วก็มีโซน shower นะครับมี shower มีโถสุขภัณฑ์นะโถสุขภัณฑ์ก็เป็น washless นะครับคือมีแบบกดปุ่มเหมือนญี่ปุ่นแหละนะก็ฟังก์ชันค่อนข้างจะครบ นะครับก็ น่าจะประมาณนี้นะครับสำหรับห้องที่ คอนโด BEATNIQ นะครับสุขุมวิทสามสิบสองนะก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับอยากจะมาดูหรืออยากจะเช่าหรืออยากจะซื้อหรืออยากจะตกแต่งอะไรก็เดี๋ยวลอง contact มาที่ผมได้นะครับเดี๋ยวผมขึ้น contact ด้านล่างไว้ให้ นะครับก็ยังไงทุกๆอาทิตย์ก็จะพยายามพาเพื่อนๆไปดูคอนโดห้องใหม่ๆห้องเจ๋งๆกันนะครับวันนี้เอาประมาณนี้ก่อนไปก่อน สวัสดีครับ